30 ตุลาคม 2565 ครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยรายการนะครับผมแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนั่นเองนะครับผมเข้าสู่ ต้อนรับเข้าสู่ช่องโคตรเด็ดนั่นเองนะครับผมว่ายังไงก็แล้วแต่ 3 คู่เด็ดๆ3คู่ใหญ่3คู่วันนี้มีลาลิก้าสเปนมาแจมด้วยรายกันนะครับผมยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมีทั้งพรีเมียร์ลีกแล้วก็ลาลิก้าเลยรายกันนะครับผมวันนี้อ่ะเอาเป็นว่ายังไงมาดูที่คู่แรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมกับอาร์เซนอลเปิดบ้านพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นั่นเองนะครับผมในเวลา 21 นาฬิกานั่นเองนะครับผมหรือว่า 3 ทุ่มบ้านเรานั่นเองนะครับผมอาร์เซนอลครับผมตอนนี้ถึงแม้จะอยู่ที่ 1 ของตารางบนเวทีพรีเมียร์ลีกอยู่เนี่ยแต่ก็เขาก็สะดุดให้ง่ายๆกับเซาท์แฮมป์ตันนั่นเองนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าสะดุดก็ไม่ได้สะดุดน่าเกลียดนะครับผมก็ไปเสมอให้กับเซาท์แฮมป์ตันนั่นเองนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่นี่ทางด้านของอาร์เซนอลครับผมก็ยังอยู่ที่ 1 ของตารางอยู่แต่ว่าทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์นี่น่าเป็นห่วงนะครับผมเพราะว่า หลายๆนัดนี่เรียกได้ว่าแพ้มากระจุยกระจายเลยแล้วกันนะครับผมแต่ว่าไปชนะทางด้านของลิเวอร์พูลครับผมก็เรียกได้ว่าน่าตกใจเหมือนกันนะครับผมสำหรับใครหลายๆคนที่เลือกการลิเวอร์พูลนะครับผมเพราะผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนั่นเองนะครับผมก็แอบตกใจนิดนึงนะก็พลิกโผไปบ้างนะครับผมยังไงก็ขออภัยแล้วก็ บอกด้วยนะครับผมว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยและกันนะครับผมอ่ะเอาเป็นว่ายังไงกันแล้วแต่คู่นี้ครับผมอาร์เซนอลไม่น่าพลาดแล้วก็เรียกได้ว่าจากสถิติการพบกันนี้ถึงแม้นัดล่าสุดนะครับผมอาร์เซนอลจะแพ้แต่ ยังไงผมว่าฤดูกาลนี้อาร์เซนอลชนะแน่นอนครับผม เรอัลมาดริดครับผมเปิดบ้านพบกับคิโลนานั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าทางด้านของสเปนนี่โอ้โหถ้าพูดถึงสเปนนะครับผมก็คงจะคิดถึงเรอัลมาดริดแล้วก็บาร์เซโลนานั่นเองนะครับผมแต่ว่าช่วงนี้ก็เรียกได้ว่าอยู่ในขาลงของบาร์เซโลนานั่นเองนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงเรอัลมาดริดนี่ก็อาจจะ คว้าโอกาสอันนี้เอาไว้ได้นะครับผมซึ่งตอนนี้เรียกได้ว่าอยู่ที่ 1 ของตารางด้วยนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่ที่ทางด้านของเรอัลมาดริดนี่ค่อนข้างที่จะทำผลงานได้ดีเยี่ยมเลยนะครับผมแล้วก็ได้บัฟจากต้องเรียกว่าได้บัฟเลยนะครับผมได้บัฟจากบัลลังดอร์มาด้วยนะครับผมกับทางด้านของคาริมเบนเซม่านั่นเองนะครับผมก็เป็นนักเตะที่เรียกได้ว่า อยู่กับเรอัลมาดริดมานานนะครับผมอยู่ภายใต้เงาของนักเตะที่เรียกได้ว่าซุปเปอร์สตาร์เยอะแยะมากมายนะครับผมจนวันนี้เขานี่แหละเป็นแสงเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าทางด้านของเรอัลมาดริดนี่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับผมที่มีนักเตะอย่างเบนเซม่านั่นเองนะครับผมอ่ะเอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่การพบเจอกับคิโลนานี่ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรได้ยากนะครับผมเพราะว่าทางด้านของคิโลนานี่โห3นัดล่าสุดควานหาชัยชนะไม่เจอเลยและกันนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่ทางด้านของเร เรอัลมาดริดนี่ก็เรียกได้ว่าชนะมารัวๆเลยแล้วกันนะครับผมถึงแม้นัดล่าสุดจะไปสะดุดให้กับ RB Leipzig นะครับผมแต่ว่าอย่าลืมว่าบอลนั้นคือบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าไม่ได้นับคะแนนอยู่ในลาลิกาสเปนแต่อย่างใดนะครับผมก็ ทางด้านของเรอัลมาดริดนี่ก็ยังเป็นทีมที่ เขาเรียกว่าอะไรราชันชุดขาวที่เรียกได้ว่ายังคงเป็นราชันอยู่นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสถิติการพบกันกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมนัดล่าสุดนี่ก็เรียกได้ว่าทางด้านของคิโรนาชนะเรอัลมาดริดเป็นไปได้แต่ว่าก่อนหน้านี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าทางด้านของเรอัลมาดริดนี่ก็ชนะมา2นัดติดเลยนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่ไม่น่าจะพลิกโพไว้ได้นะครับผมยังไงผมก็ยังมั่นใจในเรอัลมาดริดอยู่แล้วกันนะครับผมเพราะฉะนั้นฟันธงครับผม แล้วก็มาดูคู่สุดท้ายนะครับผมกับคู่แมนยูพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมพบกับเวสต์แฮมนั่นเองนะครับผมในเวลา 23:15 น.หรือว่า 5:15 บ้านเรานั่นเองนะครับผมยังไงก็แล้วแต่ใครอยากจะเสี่ยงทายเสี่ยงดวงในช่วงสิ้นเดือนนะครับผมก็เรียกว่าสิ้นเดือนแล้วก็คงต้องหาตังเข้ากระเป๋าหน่อยสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมก็สามารถสมัครได้เลยนะครับผมที่เว็บไซต์ FIFA 12 Go หรือว่าจะคลิกที่ลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ก็ได้เลยแล้วกันนะครับผมว่ายังไงก็แล้วแต่สะดวกช่องทางไหนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกได้เลยแล้วกันนะครับผมอ่ะก็มาดูต่อเลยแล้วกันนะครับผมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมพบกับเวสต์แฮมนั่นเองนะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เรียกได้ว่าตอนนี้ก็กลับขึ้นมาผงาดอีกครั้งแล้วนะครับผมหลายๆทีมก็คงจะหวั่นๆกับการเจอเขาในช่วงนี้นะครับผมเพราะว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับผมถึงแม้ว่าทางสโมสรจะมีปัญหากับพี่โดเยอะแยะมากมายนะครับผมแต่ว่าก็ยังประคับประคองให้จิตใจของลูกทีมไปต่อได้เรื่อยๆและกันนะครับผมนัดล่าสุดครับผมเรียกได้ว่าไปเสมอให้กับทางด้านของเชลซีนะครับผมแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็สามารถที่จะเอาชนะสเปอร์มาได้นะครับผมก็แมนเชสเตอร์นี่ก็คงต้องปรับเปลี่ยนอะไรสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมถึงแม้จะอยู่ในขาขึ้นแต่ก็ยังไม่ขึ้นถึงที่สุดนั่นเองนะครับผมส่วนทางด้านของเวสต์แฮมครับผมก็นัดล่าสุดนะครับผมชนะให้กับน้องใหม่หน้าเก่าอย่างบอสมันมาได้ด้วยนะครับผมก็เอาเป็นว่าอย่างไรกันแล้วแต่อาจจะได้บัฟมาจากการชนะบอสมันหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผมแต่ว่าเวสต์แฮมฤดูกาลที่แล้วนี่ทำไว้ได้ดีนะครับผมแต่ว่าฤดูกาลนี้ค่อนข้างที่จะออกตัวไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ละกันนะครับผม ก็สถิติการพบกันนะครับผมเป็นแมนยูนะครับผมที่จะเห็นว่าได้ว่าทำได้ดีกว่านะครับผมจาก3นัดเจอกันล่าสุดนี่ก็เป็นแมนยูชนะไป2แพ้ไป1นั่นเองนะครับผมอาจจะยังไม่เคยเสมอกันแต่ก็ เรียกได้ว่าบอลมันก็ต้องมีสกอร์เนาะ <laughs> ยังไงก็แล้วแต่นะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะฝ่าวิกฤตนี้ไปได้แล้วก็เรียกได้ว่าน่าจะ ชนะให้กับทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดอย่างแน่นอนนะครับผมก็3นัด3คู่3คู่ใหญ่ๆ3คู่มันๆก็เอาเป็นว่าตามนี้แล้วกันนะครับผมอาร์เซนอลครับผมชนะทางด้านของ Nottingham Forest ได้อย่างแน่นอน ไหม <laughs> อันนี้ผมต้องบอกว่าเชียร์ส่วนตัวแล้วกันนะครับผมและอันมาดริดครับผมอันนี้ค่อนข้างแน่ใจชนะคิโลนาแน่นอนครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้อย่างแน่นอนครับผมก็เอาเป็นว่ายังไง3คู่เด็ดๆ3คู่ใหญ่3คู่มันๆพบกันได้ในทุกวัน ทุกวันศุกร์วันเสาร์เนาะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์สิ <laughs> เอาเป็นว่ายังไงกันแล้วแต่นะครับผมก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมได้เลยแล้วกันนะครับผมยังไงในสัปดาห์หน้าจะมีคู่ไหนน่าดูบ้างนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าโปรแกรมเป็นอย่างไรบ้างเพราะว่าใกล้บอลโลกแล้วยังไงสำหรับวันนี้สวัสดีครับ